ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำผมนะครับ หลังจากเรามีการ trim นะครับหรือการเล็มในลักษณะของการตกแต่งในลักษณะทรงกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์นะครับ การดูแลหรือการบำรุงหรือการ scrub นะครับหรือการใช้เป็นแชมพูในกึ่งลักษณะคล้าย scrub comfort หรือการกระชับในลักษณะของ color หรือสีผมนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนการใช้ Lightweight นะครับ Moist Mask ก็คือการหมักหรือดูแลบำรุงในลักษณะของเส้นผมนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปลักษณ์ หรืองานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานเสริมสวยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ TikTok ช่องทางที่2นะครับก็คือทาง Facebook Live Everyday ช่องทางที่ 3 ก็คือทางนะครับ YouTube ช่องทางที่ 4 ก็คือทางช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ การทำงานในกึ่งของเคมีเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเรานะครับอาจจะบางท่านอาจจะไม่ได้ตัดนะครับ หรือ trim เล็มแค่นั้นเอง เราก็ใช้เป็น color cream หรือการทำเคมีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้เป็นแชมพูนะครับ หรือการดูแล หรือลักษณะของการนะครับ scrub comfort แชมพูเพื่อให้ลักษณะของการปกปิดในกึ่งของผมที่สีติดค้างนะครับ ส่วนการมาร์กหรือลักษณะของการ lightweight moist mask อันนี้ก็คือการหรือดูแลในงานกระชับในลักษณะของเส้นผม ส่วนการเซตหรือการจัดทรงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับ บางท่านที่ชอบ ในกึ่งของลักษณะของการอดีตการเนี่ยก็จะใช้โลม้วนเนาะแต่บางทีเราก็อาจจะใช้เป็น cooling หลอดลอน หรือบางทีเราไดนะครับ บางทีต้องยอมนะครับนะแต่ละงานแต่ละเคสเนี่ยมีความแตกต่างกัน ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราทำงานในแนวของผมผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือ1นะครับให้ล้างให้สะอาดหรือทำความสะอาดได้ทั่ว2นะครับก็คือการที่นะครับไดหรือลักษณะของงานม้วน หรืองานเซตนี่ให้ทน บางท่านก็ชอบยีนะยีให้แน่นนิดนึงนะครับหรือลักษณะของงานทน บางท่านก็ต้องใส่ตัว setting ช่วย ความหมายก็อาจจะเป็นลักษณะกึ่งของมูสนะครับหรือเป็นเจล หรือเป็นตัวล็อกทรงอันนี้ก็คือเป็นหลักการหรือเป็นลักษณะของ hair spray อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การทำงานในแนวลักษณะของกึ่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะครับบางครั้งนะครับเราต้องคุยกันนะครับ บางท่านที่ชอบลักษณะของการดัดหรือดัดหยิกเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีการดัดในลักษณะของการที่ดัดให้หยิกนิดนึงนะครับเขาจะมีโอกาสนะครับความหมายก็คือปีหนึ่งอาจจะประมาณทัก2หรือ3หนนะครับหน้าการที่เขาจะดัดมากๆเนี่ยเขามองถึงว่ามันมากไปนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการปีน2หนหรือ3หนการดัดก็คือต้องการดัดให้ถึงโคน ความหมายก็คือต้องให้โคนหยิกนิดนึง เพื่อลักษณะของความคงทน อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลัก ส่วนการที่จบงานแล้วอย่างที่เห็นนะครับ เราก็มาดูแล บำรุงนะครับหรือลักษณะของการหมักผม หรือลักษณะของงานลักษณะกระชับในลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิสพักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน เข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับนะฮะด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป ในแขนงของสายวิชาชีพหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านมีการคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักเข้ามา สุดท้ายเรามาจบโดยการใช้แปรงนะครับ หรือการม้วนหลอดลอนหรือเป็นกึ่งของ cooling ให้ลอนหรือลักษณะของผมก็ทนอย่างที่ผมเกริ่นแล้วนะครับ ว่าการทำงานในแนวของผมทรงผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือไดร์เป็นหลอดเป็นลอนหรือเป็น cooling สุดท้ายเราอาจจะใช้เป็นตัวลอนหรือจับได้ บางท่านก็อาจจะใช้เป็นม้วนโลนะครับ หรือเข้าอบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ส่วนนะครับ color cream หรือการทำสีเนี่ยออสได้มีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษานะครับ ไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของ color cream มาแพนหรือมาแชร์นะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษาต่อ อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา อาจจะดูตอนแรกนะครับ ที่ออสมีการ trim กระเล็ม 2 ก็คืองานเซตหรืองานจัดทรง 3 ก็คือการดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผม ความหมายก็คือทุกขั้นตอนของการทำงานนะครับในสายของวิชาชีพเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือการที่เราโดนเคมี เคมีที่เราโดนเข้ามาแล้วเราจะทำอย่างไร หรือเราจะดูแลอย่างไร ให้บำรุงในสภาพของเส้นผมเขาออกมาได้ดีนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำให้เงาหรือให้เป็นประกายลักษณะของเส้นผมอย่างที่เห็นนะครับ แล้วออสยังมีทางช่อง Facebook Live Every Day แต่ละวันนะครับออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคของงานทำงานหรืองานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพ มาแพนหรือมาแชร์นะครับ4ช่องทาง เพื่อนน้อง FC ทุกท่านท่านก็สามารถศึกษาและพัฒนาไปคู่ๆกันนะครับ มีหลายท่านนะครับ มีการสอบถามนะครับว่าอาจารย์อ๊อดจบมาจากไหนนะครับ จริงๆ ผมก็จบจากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีแต่เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนุชนาถนะครับ บางลำพูบางขุนพรหมของอาจารย์นุชนาถ50 ปีนะครับ แล้วท่านก็ได้พานะครับ พาทีมงานพาตลอดจนหลาย ๆ ท่าน เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส เสร็จแล้วเราก็เอาเทคนิคของการทำงานในกึ่งของที่เราเป็นลักษณะของ นะครับไปเรียนมานะครับ ก็มาสอนที่ทางโรงเรียนสุดท้ายนะครับ โรงเรียนจบก็คือ finish นะครับออสก็มาแพนหรือมาแชร์ทางช่องนะครับ ช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับหรือลักษณะของอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง KTO Academy อันนี้เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านเข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับ ก็เหมือนท่านบินไปเรียนต่างประเทศนะครับ เพราะอ๊อดเอาหลักการนะครับในการทำงานนะครับ จาก school ที่สอนอยู่บางลำพูบางวันผมของอาจารย์ชนาสิทธิโรเดชจากการที่ไปศึกษาไปเรียนรู้อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเราก็มา apply มาดัดแปลงนะครับ อย่างอดีตการเนี่ยถ้าเป็นทรงลักษณะอย่างเงี้ยต้องมีการม้วนอบนะครับ ถ้าเราย้อนหลังไปคือเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับนะอย่างช่วงเทศกาลอาจจะเป็น ตรุษจีนนะครับนะหรือเป็นวันไหว้อะไรของบรรพบุรุษนะครับ อันนี้เขาก็จะนิยมมากนะครับ คือการที่มาสระแล้วก็มาม้วนแล้วก็อบให้แน่นให้ครับให้อยู่ตัวแล้วก็นะครับใช้โมโรยใช้โลม้วนอบแต่สมัยก่อนเขาเป็นเขาเรียกว่า 7 Day นะเราก็ใช้ลักษณะของการหมักผมนะครับเอาเป็นคุยเลยละกันนะครับว่าหลายท่านเข้ามาแล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับทางช่อง YouTube เนี่ยเพื่อนน้อง FC ทุกท่านก็อยากศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงครับคือตรงช่องเลี้ยวตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้างนะครับ ผมเชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพทุกท่านเข้ามา present หรือ content งานกันได้ ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีความสามารถครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ มีความรู้มีความสามารถ อดีตนะครับ เราเคยเป็นครูอดีต เราเคยเป็นนักเรียน พอถึงเวลาวันนี้นะครับก็ถือว่าเราเป็นการคืนกำไรดีกว่านะครับ แบ่งให้น้องนะครับ แบ่งให้เพื่อนนะครับหรือให้กันซึ่งกันและกันในสาย KTO Academy จบงานนะครับออสมาใช้เป็นลักษณะสเปรย์กึ่งนะครับของการล็อกหรือการเซตจัดทรงนะครับ จะเห็นนะครับทรงหรือรูปแบบออกมาได้ผิวสวยนะครับ อาจจะเป็นสเปรย์ฝุ่นที่อ่อนๆนะครับ เป็นลักษณะของจอยโก้ อันนี้มีกลิ่นหอมที่ลักษณะของงานชวนชื่นนะครับ การฉีดนะครับสเปรย์ใส่แปรงเหมือนกับการล็อกนะ บางท่านไม่ต้องการฉีดให้โดน <coughs> โดยตรงเลยนะครับ เราอาจจะใส่แปรงใส่หวีนะครับ เพื่อลักษณะของงานเซตหรือจัดทรง เพื่อให้ผมเกาะตรงตัวอยู่ได้นะครับ ส่วน color cream จะเห็นนะครับ สีออกมาเป็น red brown อันนี้สวยงามมากนะครับ ส่วนการหมักผมเหมือนที่บอกว่าออใช้เป็นแชมพู หรือลักษณะของงาน scrub comfort นะครับ หรือเป็นแชมพู ส่วนการ lightweight หรือ moist มาก็คือการหมักหรือการบำรุงในลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักครับวันนี้ผมออนะครับสมจิตดิสภาคดีหรือ KTO Bar Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับและ FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับนะเพียงท่าน add หรือพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ 4 ช่องทางไม่มีค่าใช้จ่าย จบงานอย่างที่เกิดแต่ว่าเรานะครับถ้าให้ผมอยู่ตัวก็คือการล็อกนะครับ ส่วนผมออกมาได้เป็นประกายของความเงาจากการดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผม งานเซตหรืองานจัดทรงอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลัก เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านหลายท่านที่เข้ามา อยากจะเรียนรู้นะครับ หรืออยากจะศึกษาในแนวของผมทรงผู้ใหญ่ อย่าลืมนะครับ เพียงท่านแอดเข้าไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาและพัฒนาในแนวทางของการเรียนรู้ในแขนงของทรงผมผู้ใหญ่นะครับ ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ จบงานนะครับ หลังจากที่เราล็อกด้วย hair spray เสร็จแล้ว เราก็มาใช้เป็น dry นะครับ หรือเป็น hair dryer นะครับ คือเป่า